กลับมาสู่ฟ้าข่าวฟ้ายามเย็นค่ะ
ข่าวฟ้ายามเย็น <laughs> อ่ะ
พี่ปูพี่ต้นกับหนิงค่ะ
วันก่อนเห็นคุณต้นถามถึง
ใครฮะ
เรื่องคดีสรยุทธ์ไง
อ๋อ
ว่าฟ้องหรือยังไม่ฟ้อง
ยังไม่ฟ้อง
สรุปยังไม่ฟ้องจ้ะ
ยังยัง
คุณสันธนีดิษยบุตรรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่าอยู่ระหว่างการร่างคำฟ้องค่ะ
โอ้
สี่ปีคดีที่ไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอันใดเลยหนึ่งคดี
แล้วไม่ใช่ว่าร่างออกมาเสร็จแล้วพี่เขาหลุดนะ
<laughs> ไม่หลุดหรอกตอนนี้อัยการก็เห็นด้วยกับปปชแล้วหลังจากปปชสอบพยานเพิ่มให้เขาก็เห็นตรงกันว่าสมควรสั่งฟ้องเพียงแต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการร่างคำฟ้องค่ะคาดว่าไม่น่าจะฟ้องทันปีนี้นะคะ
อืม ก็คงจะประมาณอ้อการ์ตูนของคุณชัยราชวัฒน์ดีมาก
ว่า
บอกว่าเดี๋ยวนี้อัยการสูงสุดเริ่มเชื่อแล้วว่าชาติหน้ามีจริง คือเชื่อในคำสอนพระพุทธศาสนา
<laughs>
อืม
ทุกอย่างรอชาติหน้าเกือบหมดเลย
ไอ้จ่อยก็เลยถามบอกว่าทำไม บอกอ๋อเขาให้เลื่อนสืบพยานไปยันชาติหน้า แสดงว่าชาติหน้ามีจริง คดีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
โอ้ค่ะ
อืม อันนี้การ์ตูนของพี่ชัยนะครับไม่ใช่เกี่ยวกับต้นนะครับ
การ์ตูนนะฮะการ์ตูนนะ
ค่ะ
<laughs>
นี่เมื่อเนี่ยมี เอส เอ็ม เอส เข้ามาบอกว่าที่บ้านใช้มิเตอร์ ที โอ ยู มา สิบ ปีแล้ว ค่าเปลี่ยนมิเตอร์ แปดร้อย บาท
อ๋อถูกนี่
ค่าเครื่องวัด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อเดือน
อ่า
นะคะ อ่ะต่อค่าไฟ on peak อ่ะต่อ <laughs> อ้าว
เดี๋ยวนะ
อย่าเก็บ
หายไปแล้ว
แปดร้อย บาทต่อเดือนคือผ่อนไงเมื่อกี้แบบที่เมื่อ
แปดร้อย
อ่
กี้เขาบอก
อ๋
าที่เขา
ไง
อ
บอก
ค่าเครื่องวัดอีกหนึ่งร้อยสิบบาทต่อเดือนไง ต่อ
อ่านั่นคือ
ค่ะ
เดือนนะต่อเดือน
ผ่อน
ต่อเดือนนะคะ
เออ
เป็นค่าธรรมเนียมอ่ะ
นะ เออ
ค่ะ เรากลับมาติดตามเรื่องข่าวกันต่อค่ะ เราเดินหน้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่ามีข่าวอีกเยอะมากเมื่อสักครู่นี้เราเราใช้เวลาไปเยอะนะคะ กับเรื่องของมิเตอร์เมื่อสักครู่นี้ เอ่อ วันนี้สภาพัฒนาการเมืองค่ะ ได้มีการออกแถลงการณ์สภาพัฒนาการเมืองเรื่องความจำเป็นและความคุ้มค่าของการมีสภาพัฒนาการเมืองจากกรณีที่คณะอนุกรรมาธิการด้านอุ้ยตาย <laughs> ป่วยป่วย
ฟังแล้วฉุน
ช่วงนี้ป่วยนะคะ ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงเยอะมาก คนป่วยเยอะมากดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ขึ้นรถใต้ดินมานะโบกี้เดียวกันเนี่ยฟืดฟาดฟืดฟาด
อืม อืม คือเรามีความจำเป็นต้องต้องใช้ไอ้ตัวแมสแล้วอะค่ะ
ใช่ใช่
จำเป็นมากโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยนะคะ อ่ะต่อค่ะ จากกรณีที่คณะอนุกรรมาธิการด้านสารัฐะโดยคณะอนุกรรมาธิการคณะที่ แปด ค่ะ มีการเสนอกรอบการจัดทำรัฐธรรมนูญต่อกรรมาธิการยกร่าง ซึ่งมีการเสนอว่าสภาพัฒนาการเมืองนั้นไม่มีความจำเป็นและไม่มีความคุ้มค่าของการมี คือไม่จำเป็นต้องมีสภาพัฒนาการเมืองก็ได้เนี่ยนะคะ วันนี้นายธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์ประธานสภาพัฒนาการเมืองก็ได้อ่านแถลงการว่าสภาพัฒนาการเมืองได้ถูกจัดตั้งขึ้นตามพรบสภาพัฒนาการเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีอำนาจหน้าที่ในการจัดทำแผนพัฒนาการเมือง สร้างเสริมวัฒนธรรมที่ ทางการเมืองโดยสภาพัฒนาการเมืองมีผลงานที่อ้างอิงจากผลวิจัยของสถาบันวิจัยให้คำปรึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มีรายงานว่าแผนพัฒนาการเมืองที่สภาพัฒนาการเมืองทำขึ้นนั้นนำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงจากรากฐานของสังคมแต่คณะอนุกรรมาธิการคณะที่แปดกลับมีข้อสรุปว่าไม่มีความจำเป็นและก็ไม่คุ้มค่าก็เลยอยากถามว่าได้ใช้ข้อมูลอะไรในข้อสรุปนี้เพราะเกรงว่าจะเป็นการสรุปโดยปราศจากหลักฐานซึ่งจะกลายเป็นข้อครหาว่ามีอคติและทำให้ประชาชนไม่ศรัทธาคณะอนุกรรมาธิการและอาจจะไม่ศรัทธาคณะกรรมาธิการยกร่างด้วยทั้งนี้ก็จะพร้อมที่จะเข้าชี้แจงต่อคณะอนุกรรมาธิการคณะที่แปดรวมทั้งกรรมาธิการยกร่างและขอให้เปิดโอกาสในการรับฟังความคิดเห็นด้วยค่ะ
ครับ คือประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่สภาพัฒนาการเมืองอ่ะ มันอยู่ที่ตัวการเมืองนั่นน่ะ ถ้าในวงการเมืองเรามีแต่คนเลวๆที่มันไม่มีจริยธรรมไม่มีอุดมการณ์ไม่มีสามัญสำนึกเนี่ยข้อเสนอสารพัดอย่างหรืองานวิจัยสารพัดอย่างจากสภาพัฒนาการเมืองเสนอไปก็ตกหมดนะครับ
ค่ะ
มันเหมือนเอาความเป็นมนุษย์ไปสอนสุนัขอ่ะ
อืมอืม
สุนัขมันก็ไม่รู้เราเต็มที่มันก็ยกมือขอของกินเท่านั้นเองครับตะกละตะกลามอย่างเดียวฮะแต่การสอนอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้ซึมซับเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเจตนารมณ์ของการมีสถาบันพัฒนาการเมืองเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องพูดกันให้ชัดว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการใช้ประโยชน์สถาบันการเมืองเนี่ยเท่าที่ควรเพราะอะไร จะมาบอกว่าการมีแล้วไม่คุ้มค่าก็ยุบมันไปเนี่ยผมคิดว่ามันมองง่ายไปอะนะมันต้องคุยกันลึกกว่านี้นะครับ
อืม ค่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่มีการพูดถึงกันนะคะกับเรื่องของการปฏิรูปก็คือเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านออกมายื่นหนังสือคัดค้านเรื่องของการจะเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนำโดยนายยงยศแก้วเขียวนายกสมาคมค่ะเดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณผ่านคุณหมอกระแสชนะวงศ์นะคะเพื่อคัดค้านข้อเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมาจากการเลือกตั้งและเห็นว่าการกระจายอำนาจต้องมีการสร้างกระบวนการตรวจสอบโดยภาคประชาชนมีความเป็นอิสระในการบริหารงบประมาณโดยกำหนดสัดส่วนงบลงทุนและงบประจำไม่ชัดเจนรวมถึงกำหนดให้ตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านมีวาระในการดำรงตำแหน่งและมีที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงเพราะว่าระบบบริหารราชการส่วนภูมิภาคเป็นระบบการปกครองที่มีส่วนสำคัญในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขส่งเสริมความเรียบร้อยนะคะ โดยคุณหมอกระแสก็บอกว่าทางกรรมาธิการเองก็จะดำเนินการด้วยความยุติธรรมเห็นประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญสูงสุดและชื่นชมความคิดอ่านของสมาคมซึ่งจากนี้ก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลนำไปพิจารณาต่อไปโดยก่อนหน้านี้ค่ะทางกลุ่มนี้นะคะก็มีการไปเข้ายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะคะผ่านทางนายพันศักดิ์เจริญผู้อำนวยการส่วนประสานมวลชนและองค์กรประชาชนศูนย์บริการเพื่อคัดค้านการยกเลิกอำนาจบริหารราชการส่วนภูมิภาคเพราะเห็นว่าระบบนี้เป็นระบบการปกครองที่ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขส่งเสริมความมั่นคงรวมไปถึงนำนโยบายของรัฐไปปฏิบัติจนเกิดเป็นรูปธรรมถ้าหากว่ายกเลิกจริงก็จะทำให้รัฐบาลส่วนกลางขาดเอกภาพค่ะ
คือพอจะยกเลิกเนี่ย เรื่องถึงความมั่นคงมาก่อน เรื่องของประสิทธิภาพ เรื่องของการทำงานมาเชียร์นะฮะ แต่ในเวลาที่ไม่มีข้อเสนอว่ายุบไม่ยุบเนี่ยทำอะไรให้เป็นที่ประจักษ์หรือเปล่า อันนี้สำคัญนะครับ ส่วนตัวผมเห็นว่าผู้ว่าเลือกตรงเลือกโดยตรงเนี่ยจะซ้ำซ้อนกับนายกอบจไหม จะจัดการเขตอำนาจกันยังไง คือทุกวันนี้เนี่ยความรุงรังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเริ่มมีแล้วนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านทำอะไร มีหน้าที่ทำอะไร แล้วอบต แล้วอบจ แล้วยังมีผู้ว่าอีกอะ
อืม
มันมันมันเริ่มรุงรังไปแล้วไหม เราจัดระเบียบให้มันชัดเจนขึ้น มันจะได้ดูเรื่องของอำนาจการสั่งการ มันจะได้ดูเรื่องหน้าที่เขตความรับผิดชอบ แล้วก็การใช้งบประมาณด้วยนะครับ
ค่ะ แต่การออกมายื่นหนังสือเคลื่อนไหวในครั้งนี้ของสมาคมก็ทำให้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่สั่งเบรกเลยนะคะ
ครับ
ท่านพลเอกพลเอกอนุพงษ์บอกว่าตนคิดว่าการจะเสนอความเห็นต่างๆเนี่ยควรจะเสนอไปที่สภาปฏิรูปแห่งชาติเพราะมีกลไกมากมายการคัดค้านคงไม่เกิดผลใดๆเพราะว่าผลของการปฏิรูปที่ออกมาจะเป็นไปตามที่คณะกรรมาธิการดำเนินการอยู่ก็เลยอยากเสนอวิธีการก็คือให้ทุกภาคส่วนที่มีความคิดเห็นส่งไปให้กับสปช.ได้ประมวลน่าจะดีกว่าส่วนการชุมนุมแสดงความรู้สึกความเห็นในพื้นที่ต่างๆนั้นตามกฎหมายทำไม่ได้คงจะต้องแจ้งเตือนไปเพราะอาจจะเกิดปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของการเมืองการรวมตัวไม่ช่วยให้อะไรเกิดขึ้นส่วนตัวไม่กังวลในเรื่องนี้และจะให้ผู้ว่าไปช่วยชี้แจงแทนค่ะ
อืม
นี่ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย นายยงยศแก้วเขียวอะไรเนี่ย เขาออกมาตอนชะอวดโมเดลไม่ใช่เหรอ ที่เขาออกมาแล้ว ประมาณไม่เห็นด้วยคือคือเห็นด้วยกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทุกประการน่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะคนคนนี้แหละเออ
เหรอคะ
แล้วมาวันนี้ก็เลยไม่เห็นด้วยกับคสชคิดว่านะ
อืม
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะอืม
คือไม่เป็นไรมีสิทธิ์เห็นด้วยไม่เห็นด้วย แต่พลเอกอนุพงศ์พูดชัดเจนแล้วว่ามันต้องไปยื่นที่สภาปฏิรูป เพราะเขากำลังปฏิรูปกันอยู่ตรงนั้นนะครับ
ก็ถ้าคิดเป็นก็คงไปยื่นแล้วล่ะ อืม
<laughs> ไปยื่นตรงอื่นนี่มันดูเป็นการต่อรองอ่ะ มันดูเป็นการไม่ใช่การเสนอเนาะ
ค่ะเอาเรื่องชาวสวนยางกันบ้างนะคะวันนี้มีข้อมูลที่มีความเคลื่อนไหวของเอ่อมาตรการในการแก้ไขปัญหาเรื่องของยางพาราอยู่หลายเรื่องโดยเฉพาะวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวที่ว่าวันที่
ครับ
ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์จะลงพื้นที่ไปที่พังงาเพื่อที่จะไปร่วมงานสึนามิครบรอบสิบ
งานสึนามิ ครับ
ปีแล้วก็ลงใต้เนี่ยก็จะหาโอกาสในการไปพบเจอกับชาวสวนยางด้วยนะคะท่านก็บอกว่าถ้ามีโอกาสก็จะพบกับชาวสวนยางตอนนี้ราคายางในบ้านเราเกินราคาตลาดโลก สองถึงสาม เท่า รัฐบาลทำทุกอย่างที่ไม่เคยมีรัฐบาลไหนทำมาก่อน แต่เราไม่ได้ตามใจทุกเรื่อง อะไรช่วยได้ก็ช่วย ก็ต้องดูแลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือยางซึ่งเดี๋ยวต้องมีปัญหาอื่นๆรัฐบาลก็ต้องมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เกิดการค้าการลงทุนมากขึ้นต้องใช้เวลาทุกอย่างมันเกี่ยวพันกันหมดรัฐบาลจะใช้เงินตรงนี้มากเกินไปก็ไม่ได้เพราะถ้าเป็นแบบนั้นแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาพัฒนาประเทศนะคะผู้สื่อข่าวถามว่ามั่นใจหรือเปล่าว่าก่อนสิ้นปีเนี่ยราคายางพาราจะขึ้นไปตามที่ชาวสวนยางเรียกร้องท่านก็ตอบว่ามันไม่ได้ตลาดข้างนอกเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหกสิบ บาทแต่ชาวสวนยางขอ แปดสิบ บาทตอนนี้เราพยายามทำให้ได้ หกสิบ บาทสำหรับข้อกังวลว่าเอกชนอาจจะไม่รับซื้อในราคา หกสิบ บาทนั้นอยู่ระหว่างการเจรจานะคะโดยรัฐบาลเอาเงินออกไปให้สหกรณ์ซื้อเก็บไว้ถ้าพอใจราคาค่อยขายเราไม่สามารถเอาเงินไปซื้อมาเก็บได้อีกแล้วถามต่อว่าจะทำยังไงให้ชาวสวนยางรู้สึกว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้งนายกก็เอามือมาทุบที่หน้าอกซ้ายตัวเองแล้วก็ตอบว่า
หัวใจยังใหญ่กว่ากำปั้น
ส่งหัวใจให้เขา <laughs> อันนี้คำพี่ต้นนี่คำพี่ต้น
ผมกำลังจะทำ
นะคะส่งหัวใจให้เขาผมไม่ทอดทิ้งตรงไหนเป็นห่วงเป็นใยตลอดตั้งแต่ก่อนยึดอำนาจคิดถึงพวกเขาอยู่ที่ทำเนี่ยก็เพราะว่าคิดถึงพวกเขาไปฟังเสียงพลเอกประยุทธ์กันค่ะ
ไม่ได้ไปภารกิจนั้นภารกิจผมไปเรื่องสึนามิ
ถ้ามีโอกาสท่านท่านจะไปเจอชาวสวน
มันไม่มีใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ยางด้วยถ้ามีโอกาสท่านจะไปเจอชาวสวนยางด้วยไหมคะเนื่องจากตอน
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสตอนนี้ทุกคนก็เดินหน้าอยู่แล้วนะ ก็ยางตอนนี้เขาผมผมบอกแล้วไงว่าราคามันเป็นอย่างนี้แล้วจะทำยังไงจะทำยังไงผมถามสิ ฮะถ้าต้องดูแลราคาสวนยางที่มันเกินราคากับตลาดโลกเนี่ยมันเกินครึ่งไปแล้วเนี่ย มันมันสองเท่าสามเท่าแล้วจะเราจะไปขายใครได้ล่ะก็ต้องช่วยกันนะผมคิดว่าวันนี้เรากำลังทำทุกอย่างซึ่งไม่เคยมีรัฐบาลไหนทำมาก่อน และคำว่าไม่ทำมาก่อนก็คือว่าเราไม่ได้ตามใจทุกเรื่องอะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วยแต่เราต้องดูแลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคนอื่นเขาด้วยนะวันนี้เราดูข้าวดูยางแล้วอย่างอื่นอีกล่ะเดี๋ยวก็มีปัญหาอื่นอีกแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนล่ะวันนี้เศรษฐกิจมันถึงต้องมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ไงมันมีการค้าการทุนมากขึ้นภาษีมากขึ้นแต่มันใช้เวลาเพราะนั้นมันทันไงไหมล่ะวันนี้เราใช้เงินพวกนี้มากเกินไปไม่ได้ดูต่างต่างประเทศประเทศเราบ้านที่เขาเคยทำได้แม้กระทั่งผลิตผลิตประเทศผลิตน้ำมันใหญ่ๆมีน้ำมันเยอะแยะเลยเขายังลดเขายังเลิกเลย แล้วเราจะทำยังไงถ้ามันอะไรก็ไม่ไม่เอาจะเอาถูกที่สุดอะไรที่สุดแล้วมันจะเอาเงินที่ไหนมาพัฒนาประเทศผมอยากรู้
ทีนี้มั่นใจไหมคะว่าก่อนสิ้นปีนี้ราคามันจะเป็นไปตามที่บรรดาเกษตรกรชาวสวนยางเขาต้องการ
เอาเนี่ยเดี๋ยว มันไม่ได้หรอกมันจะเอาไม่ได้ผมยืนยันมันไม่ได้เขายืนยันเท่าไหร่ล่ะ
แต่ใน หกสิบค่ะ
หกสิบตอนนี้ลงมาหกสิบแล้วค่ะ
ก็ตลาดข้างนอกเขาก็ประมาณนั้นนะห้าสิบหกสิบไม่เกินนั้นนี่ถ้าขอแปดสิบไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ่า
ตอนนี้เขาลดลงมาแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้เขาลงมาหกสิบ
ไม่มีอ่ะไม่มีให้
หกสิบนี่คิดว่าพอได้ไหมคะ
ไม่มีให้ ก็พยายามทำให้ถึงอยู่ตอนเนี้ย
<laughs> อยากเห็นตอน
นั่นน่ะสิตอนแรกนึกว่าจะได้เห็นตอนนี่ทุบหน้าอก
หัวใจอ่ะ <laughs> หัวใจยังใหญ่กว่ากำปั้นครับ
เนาะ ใหญ่กว่ากำปั้นไหมคุณ
<laughs>
ค่ะ
ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
<laughs> ค่ะ เรื่องของยางต่อ วันนี้คุณอุทัยสอนหลักทรัพย์นะคะ สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติในฐานะประธานสภาการยางแห่งชาติค่ะ ก็ได้มีการเปิดเผยถึงเรื่องของราคายางพาราตกต่ำนะคะ ว่ามาตรการของรัฐบาลทั้ง สิบหก มาตรการนั้นทำไปได้อย่างล่าช้า จึงเสนอให้นายกซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติเพิ่มเงินช่วยเหลือจากที่จะช่วย หนึ่งพัน บาทเป็น สามพัน บาท และซื้อปุ๋ยแจกสวนยางไร่ละกระสอบ ซึ่งจะเห็นผลดีกว่านะคะ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ก็ทราบมาว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารองค์การสวนยางหรือบอร์ดอสย มีมติไม่ต่อสัญญาจ้างนายชนะชัยเปล่งสิริวัฒน์ผู้อำนวยการอสยแล้ว โดยถูกปลดวันนี้ ซึ่งคุณอุทัยบอกว่าเห็นด้วยค่ะ เพราะว่าผู้อำนวยการอสยเป็นหน่วยงานหลักในการนำนโยบายไปสู่ระดับปฏิบัติในพื้นที่ แต่เข้าเกียร์ถอยหลังเพราะว่ากลัวจะผิด แม้เงินพันบาทยังทำไม่ได้จะไปทำอะไรกิน ให้เงินไปซื้อยางซื้อวันหยุดสองวัน ส่วนสถาบันวิจัยยางยังไม่เข้าไปรับซื้ออ้างว่าขอประชุมก่อน จนที่จังหวัดระยองยังรับซื้อยางไม่ได้ พอตนโทรไปสอบถามก็ผลัดไปว่าจะต้องประชุมกับเครือข่ายยางตลาดกลางที่บุรีรัมย์ก่อน โดยขณะนี้เกษตรกรมารอเป็นร้อยๆคนเอายางมาขายให้ หากสัปดาห์นี้ยังไม่เข้าไปรับซื้อ เกษตรกรจะเอายางมาเทกองหน้าสำนักงานอสยจังหวัดระยองค่ะ ซึ่งตนได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับคุณอำนวยไปแล้ว ถ้าหากว่าข้าราชการเป็นอย่างนี้รัฐบาลคสช.เจอเรื่องใหญ่แน่นะคะ
เอ้ย <coughs> คือระดับปฏิบัติเนี่ยเป็นปัญหาจริงๆนะครับ เพราะว่าพอเรามาทบทวนนะฮะมาตรการที่จะช่วยเหลือทั้งหลายเนี่ยภาพมันชัด แต่พอถึงขั้นการปฏิบัติมันไม่เดินหน้าปัญหามันจึงกลายเป็น
อืม
ข้อต่อรองที่หนักหน่วงขึ้นกว่าเดิม เราทบทวนมาตรการกันนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ มันมีมาตรการการแก้ไขปัญหาราคายางแยกเป็นสองส่วน คือการแก้ไขปัญหาราคาในฤดูการกรีดนี้กับมาตรการที่จะตามมาภายหลัง มาตรการที่จะมีผลในฤดูการกรีดนี้ที่รัฐบาลได้วางไว้ก็คือ หนึ่ง การสร้างมูลภัณฑ์กันชน โดยให้มีการซื้อและระบายออกยางพาราในราคานำตลาด ในช่วงที่ผลผลิตยางออกมาก อันนี้คือที่เขาคุยกันนะ
ค่ะ
ว่านโยบายคุณมี
อืม
แต่พอถึงขั้นปฏิบัติเดี๋ยวรอประชุมก่อนเดี๋ยวรอ
อ่าใช่ มีปัญหา
เท่ากับว่าภาพวาดสวยหรูที่วาดไว้มันไม่เป็นจริง
ค่ะ มันเจอทางตันเนาะในส่วนปฏิบัติ
นะ ฮะ มัน มันต้องไปขันน็อตฝ่ายปฏิบัตินะไม่งั้นเรื่องมันจะวนกลับมาที่ฝ่ายบริหารนะครับ
อืม
ข้อที่สองเขาจะให้สหกรณ์ซื้อขายยางและปรับปรุงคุณภาพยาง เพื่อดึงอุปทานยางออกจากตลาด และดึงราคายางให้สูงขึ้น โดยเรื่องนี้กำลังจะเอ่อกำลังดำเนินการอยู่นะครับ ผมเข้าใจว่าก็ไปติดขัดที่ระดับปฏิบัติอีกนะครับ ข้อที่สาม ความร่วมมือกับภาคเอกชนในการซื้อยางในตลาดจริง ในราคานำตลาดที่เป็นธรรม และเข้าแทรกแซงในตลาดล่วงหน้าเท่าที่เหมาะสมและจำเป็น อันนี้ก็คือที่เราคุยกันเมื่อวันศุกร์ว่ามีเงินอยู่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านที่จะไปซื้อยางแต่เป็นการซื้อล่วงหน้า
อืม ค่ะ
คือสองข้อแรกที่บอกนั้นคือซื้อตอนนี้ดึงยางออกจากตลาด ส่วนข้อที่สามนี่คือซื้อล่วงหน้า
อืม
นำรักดึงราคาขึ้น แต่ว่าพอข้อหนึ่งข้อสองมันไม่ขยับ
อืม
ข้อสามเนี่ยมันก็ยิ่งยังไม่เห็นผลนะฮะข้อที่สี่มาตรการให้สินเชื่อเพื่อซื้อน้ำยางซึ่งเป็นมาตรการใหม่สุดได้เริ่มแล้ว
ค่ะ
ข้อที่ห้าจีนแสดงเจตนารมณ์ที่จะซื้อยางอีกซึ่งถ้าตกลงได้เร็วจะมีผลกับราคายางในฤดูกาลกรีดนี้อันนี้ก็ต้องรอจีนนะครับ
วันนี้จีนมามาทำเรื่อง
ครับ
เอ็ม โอ ยู และทั้งเรื่องรถไฟทางคู่แล้วก็เรื่องของยางดูเกษตรเรื่องเกษตรด้วย
ครับ เรื่องยาง นะครับ ข้อหกการร่วมมือกับประเทศผู้ผลิตยางในการช่วยกันยกระดับราคายางด้วยมาตรการต่างๆอันนี้ก็ต้องรอประเทศเหล่านั้นนะครับข้อที่เจ็ดการนำยางไปใช้ทำถนนก็กำลังเริ่มดำเนินการ ที่ไหนอ่ะ
ช้า
อันนี้ต้องตอบ
ยังนะ
ช้า
ยัง
ยัง
ช้า
ยังนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือมาตรการเฉพาะหน้าทั้งนั้นเลยซึ่งมันยังไม่ขยับไงฮะ
ยังอืม อืมอืม
ส่วนมาตรการระยะยาวเราเลยไม่รู้จะพูดถึงทำไมครับ
เออ
เพราะมาตรการเฉพาะหน้ายังไม่ขยับแล้วคนเนี่ยจะเป็นจะตายกันตรงเฉพาะหน้านี้นะครับระยะยาวนั้นถ้าตอนนี้เขาพอจะลืมตาอ้าปากหรือตั้งหลักได้เนี่ยระยะยาวมันยังพอมีลมหายใจที่จะไปสู้แต่ถ้าระยะสั้นมันไม่มีอะไรมาให้เป็นเครื่องมือในการจะสู้มันไปต่อไม่ไหว
อืม ใช่ อืม อืม ขอตรงหน้านี้ก่อนได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
ให้มันข้ามข้างหน้านี้ไปให้ได้ก่อนแล้วระยะยาวให้ว่ากันไม่งั้น
ครับ คืออีกสามก้าวจะตกเหวแล้วยังไม่ต้องคุยว่าถ้าเราข้ามไปฟากขนนได้เราจะทำอะไรกันบ้างนะคุยกันตรงนี้ครับอย่าให้เขาตกเหวนะ
อืม
ค่ะ
พรุ่งนี้ มีของขวัญชิ้นใหญ่นะครับ
ครับ
น้ำมันเบนซินจะปรับลงลิตรละสองบาท และน้ำมันดีเซลจะลงลิตรละหนึ่งบาทส่วน อี แปดสิบห้า ลงยี่สิบสตางค์
ครับ
อืม
นะครับก็ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
ได้เปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะครับส่วนเหตุที่ลงมาต่ำกว่าสามสิบบาทไม่ได้ต่อลิตร
คือไป
อืม
เพราะท่านนายกบอกว่าเราต้องเก็บเงินสำรองเอาไว้บ้างนะครับในกองทุนน้ำมันนะครับฮะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
คือไปดูโครงสร้างมาในวันก่อนผมดูคุณสันติสุข
ฟังเสียงค่ะ ค่ะ
ภาษีมันมีค่าการตลาดเนี่ย ดึงออกได้
ถูกก็คือไอ้รายได้ของปั๊มน้ำมันน่ะ
นะฮะ ใช่แล้วมันก็มีตัว ภาษีบางส่วนดึงออกได้เงินเข้ากองทุนน้ำมันดึงได้นิดหน่อยเพราะจริงๆเงินกองทุนน้ำมันตอนนี้เป็นบวกอยู่เยอะนะฮะ
อ่า
นะครับ
ค่ะ
คือภาษีเนี่ย บางตัวที่ดึงออกมันอาจจะเป็นนิดเดียวเพราะว่ามันจะมีภาษีสรรพสามิต
ครับ
ภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีบำรุงท้องที่
มีภาษีเยอะมากเนาะ
ครับ
ภาษีรู้สึกจะมีห้าตัว
ภาษีเยอะ ใช่
นะครับแล้วก็มีค่าการตลาดไอ้ค่าการตลาดเนี่ย
อืม
เนี่ยดึงได้ดึงได้
ตัดได้ตัดได้ตัดได้
ครับ
อืม
ค่ะ มีเสียงพลเอกประยุทธ์ค่ะ ฟังกันหน่อยค่ะ
น้ำมันเราจะลดให้ลงมาต่ำกว่า สามสิบ บาททุก
ไม่ได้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 คือต้องเข้าใจเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวซักเข้าอีกทีนะแต่วันนี้ลงได้แค่ลงเพิ่มไปเท่าไหร่ดีเซลสองบาทมั้ง
ทุกอันนะ
ใช่ไหมดีเซลสองบาทใช่ไหม
เบนซินนะครับ
และเบนซินบาทหนึ่ง
เบนซินสองดีเซลหนึ่ง
แล้วเบนซินสองดีเซลหนึ่งนะวันนี้มันบิดเบือนทั้งหมดเลยเพราะมันอะไรเพราะว่ามันตอนนี้รถไปใช้ แอล พี จี กันทั้งนั้นเลยนะการขนส่งไปใช้ แอล พี จี หมดเลยเนี่ยแล้วทำไงมันมันเป็นสินค้าที่ต้องนำเข้าด้วย แล้วก็มีการลักลอบด้วยอะไรกันเยอะแยะหมดแต่ข้อสำคัญก็คือว่าคนจนเนี่ยเหมือนเดิม ดูแลแต่เหมือนเดิมครัวเรือนขนาดเล็กอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมเดี๋ยวฟังอะไรอย่าค่อยทีนะแล้วก็ไอ้พวกมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยซื้อน้ำมันเท่าไหร่นะมีค่าอะไรเท่าไหร่หกบาทนะเสียภาษีอ่ะ วันนี้ลดลง ลดลงให้ความเป็นธรรมเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยภายในโอ้โหเมื่อกี้ฟังตัวเลขยิบยับยิบยับหมดเลยนะแต่ดีกับประเทศไทยระยะยาวแน่นอนคำว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยไม่ใช่ว่าเก็บไว้เพื่อไปใช้ประโยชน์วันนี้ไม่ได้ต้องมีจุดประสงค์แน่นอนก็คือเก็บไว้เพื่อเผื่อราคาน้ำมันโลกมันมันเปลี่ยนแปลงอีกไงในช่วงแรกก็จะได้ไม่เดือดร้อนถ้าเกิดมันวุบขึ้นมาอีกไงมันต้องมีกองทุนตัวนี้เรามีเกือบสองหมื่นล้านนะตอนนี้เก่ามันติดลบอยู่ตั้งเป็นหมื่นล้านอ่ะพอเราเข้ามาปั๊บก็ตั้งคสชวันนี้กระทรวงพลังงานเนี่ยก็ก็ทำมาตลอดร่วมกับคสชตั้งแต่ ลดภาษีเอาอะไรให้ร้อยตัวแก๊สอะไรต่างเนี่ย ทุกอย่างเริ่มเป็นปกติแล้วนะก็ให้เวลานิดนึง
อ่าอืมอ่ะได้ของขวัญไปแล้ว
ให้เวลา หนึ่งอาทิตย์
แล้ว มันน้ำตาด้วย
ของขวัญนี้ ของขวัญนี้จะอยู่นานเท่าไหร่หนึ่งอาทิตย์
เข้าใจว่าหลังปีใหม่นะ
น่าจะข้ามปีใหม่ไปนะฮะ
ค่ะของขวัญนี้พอจะช่วยซับน้ำตาได้ไหมคะ
แต่ว่า แต่ว่าชีวิตมันจบไปตั้งแต่เมื่อบ่ายสี่โมงแล้วอะวันเนี้ย
หุ้นนะคะ ค่ะ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็พูดถึงกรณีหุ้นตกนะคะ ท่านก็บอกว่าได้สั่งการให้หม่อมอุ๋ยไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นการปรับลดตามปกติ ไม่ใช่เพียงหุ้นไทยเท่านั้นนะคะ หุ้นต่างประเทศก็เป็นเหมือนกัน สถานการณ์ภายนอกประเทศรวมทั้งข่าวลือส่งเดชอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะคะ แต่ขณะนี้ได้รับรายงานว่าปรับตัวมาสู่ภาวะที่ค่อนข้างปกติแล้ว ก็มองว่าเป็นเรื่องปกติที่หุ้นจะมีขึ้นแล้วก็มีลงค่ะ ฟังเสียงพลเอกประยุทธ์ค่ะ
ก็บอกไปสถานการณ์ไม่มีอะไรนะลือกันส่งเดช
เขาเป็นห่วงเรื่องอะไรคะข่าวลือเรื่องอะไรคะ
สาเหตุ สาเหตุ
ก็ต่างต่างชาติก็ตกด้วยแล้วในประเทศเนี่ยมันก็ลือเรื่องนี้เรื่องโน้นไปเรื่อย
หมายถึงพัวพันกันสองอย่างร่วมกัน
เรื่องก่อการร้ายเกี่ยวข้องไหมคะ
อืม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก่อนแล้วไม่เกี่ยวเราก็เขาบอกแล้วไงว่าไม่มีอะไร
ข่าวลือ
การคนไทยคนไทยไม่เกี่ยวข้องเขาเตือนเฉยๆ นะเรื่องไอเอสไอ
บอกว่าลือนี่ลืออะไรคะท่าน
ลืออะไรล่ะเธอว่าลืออะไรล่ะเธอลืออะไรล่ะฉันไม่รู้นี่
ท่านคะเลยได้สั่งการกับหน่วยงานที่รับผิดชอบหรือเกี่ยวข้องยังไงไหมคะเกี่ยวกับเรื่องตลาดหุ้นที่มันผันผวน
ไม่ไม่เมื่อกี้ให้รองนายกท่านเข้าไปดูแล้วแล้วก็แจ้งไปแล้วว่าสถานการณ์เป็นปกติทุกอย่างนะก็แจ้งกลับแจ้งไปตอนนี้ก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ อืม
คิดว่า
มันก็ตกเป็นตามตลาดด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
ต้องติดตามดู
คิดว่า
ติดตามที่ต้องติดตามไอ้อย่างเงี้ยทำไมต้องถาม
ในช่วง อาทิตย์นี้ไหมคะท่านนายก
ต้องจับทุกอันแหละ
แต่ว่าหมายถึงว่า ไม่ได้มีความผิดปกติอะไรที่น่าเป็นห่วงใช่ไหมคะ
อืม ไม่มีผิวปกติผิวปกติที่นายกอารมณ์ดีเกินไปอ่ะ
ท่านครับการขึ้นหรือลงวันนี้เป็นการขึ้นในลักษณะเป็นของเรื่องของตลาดใช่ไหมครับไม่มีอย่าง
ก็ตลาดก็มันก็ต่างชาติก็ตกดิตัวนี้ คงคงเป็นเรื่องสถานการณ์ภายนอกเลยนะของโลกเรื่องน้ำมันเรื่องน้ำมันอะไรรอบๆบ้านเราเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไอ้ซีกโลกตะวันตกด้วยอะไรด้วยมันมีปัญหาการเมืองด้วยอะไรต่างนะการสู้รบอะไรต่างมันมีผลหมดอ่ะ
คือนายกนี่ต้องวิเคราะห์ทุกเรื่องเลยเนาะ
ทุกเรื่อง
สวนยางยันตลาดหุ้น
แต่มัน
แทนที่จะไป
อืม
มีผล
ถามคนที่บริหารตลาดหุ้น ก็มาถามนายก
มันมีผลครับวันนี้มีผลหลายเรื่องก็อย่างที่ก่อนเข้ารายการนะครับก็สถานการณ์
ครับ ก็ไปจับมันสิจอมเพชรประดับอ่ะมันเขียนอะไรนอกลู่นอกทางก็ไปจับมันสิ
ใช่ผมกำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่ข่าวลือส่งเดชนะครับท่านนายกคือคนอย่างนายจอมเนี่ย เขาอาจจะคิดเห็นไม่ตรงกับใครบ้างแต่ว่าในเรื่องของ สถาบันที่ทุกคนในประเทศนี้เคารพสูงสุดเนี่ย ผมว่าไม่ใช่เรื่องส่งเดช ท่านนายกจะต้องจัดการกับเขาอย่างเด็ดขาดไม่ใช่ให้เขาเป็นสัมภเวสีเล่ร่อนแล้วก็ อาศัยปาก
เขียนอะไรก็ได้อ่ะ
อาศัยปากกาที่เน่าเหม็นเนี่ยคอยทำลายประเทศอยู่อย่างนี้ผมว่า ท่านจะเสียแรงเปล่านะที่ท่านคสช.มานะอืม
ใช่ คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยพูดชัดเจนเรื่องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่สองสามวันที่ผ่านมาบ้านเมืองเละเทะด้วยข่าว
อืม
มั่วไปมากเลยเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เราก็ไม่เห็นว่าท่านจะมาควบคุมอะไรในสถานการณ์ดังกล่าว เราก็ต้องพูดกันให้ชัดเลยเรื่องการปฏิรูปสื่อเนี่ยปกติข่าวของสถาบันเนี่ย
ฮะ
จะต้องรอสำนักพระราชวังแถลงจึงจะถือว่าเป็นข่าวอย่างเป็นทางการและแต่ก่อนเนี่ยจะไม่มีสื่อคนไหนนอกลู่นอกทางเลยจะไม่มีการรายงานก่อนสำนักพระราชวังเลย
ค่ะ ค่ะ
ด้วยเหตุผลว่าหนึ่งเราต้องการข้อมูลที่ถูกต้องสองก็คือว่าเรามีความเทิดทูนจริงๆแต่วันสองสามสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยสื่อไม่สนแล้วกูจะขายข่าวอะ
ไปเอาข้อมูลในไลน์เอาอะไรมาก็ไม่รู้
แหล่งที่มาจากไหนก็ไม่รู้มันจึงเกิดกระบวนการโซเชียลมีเดียเนี่ยส่งข่าวขึ้นก่อน
อืม
แล้วสื่อสำนักใหญ่เนี่ยก็ไปคาบมาเสนอและพวกโซเชียลมีเดียก็มาเอาของสื่อสำนักใหญ่เนี่ยกลับไปเล่นซ้ำและสถาบันของเราเนี่ยบอบช้ำมากในหลายวันที่ผ่านมาโดยไม่มีกลไกใดๆปกป้องเลยนะครับ
อืม อืมอืม ค่ะ
และยังเป็นรวมไปถึงเรื่องการละเมิด ข้อมูลส่วนบุคคลนะผมยกตัวอย่างข้อมูลจากบัตรประชาชนอย่างเงี้ยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทำได้ยังไงในการเผยทั้งภาพทั้งเลขที่บัตรประชาชนทั้งที่อยู่ ขนาดเวลาตำรวจออกหมายจับอาชญากรฆาตกรเนี่ยเขายังโชว์แต่รูปเลย เลขที่บัตรประชาชนอะไรต่อมิไรเขาก็ปกปิดเพราะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่คุณถือดียังไงที่คุณนำเสนอหมดเลยโดยไม่เคารพความเป็นส่วนตัวของบุคคลไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใดก็ตามเนี่ยกฎหมายมันคุ้มครองอยู่อะ เนี่ยสื่อทุกวันนี้เรามุ่งขายอะเราไม่สนใจเรื่องของจรรยาบรรณความเป็นสื่ออะและเราไม่สนใจด้วยว่าสังคมจะโกลาหลแค่ไหนและเราไม่สนใจด้วยว่าสถาบันจะได้รับผลกระทบแค่ไหนเราแข่งกันว่าใครจะเสนอได้ไวแล้วข่าวก็ลอกกันไปลอกกันมาลอกกันไปลอกกันมาโดยไม่มีสำนักข่าวหนึ่งหยุดตรวจสอบข้อมูลหรือหยุดตั้งสติว่าข่าวนี้เนี่ยเสนอไปแล้วใครได้อะไร
อืม ได้แค่ความสนุกปากไง
เราอยาก เราอยากรู้อยากเห็นจนจนไม่มีขอบเขตกันนะ
อืม
คนธรรมดาก็แบบอู้ฉันใส่เสื้อเหลืองฉันจงรักภักดีฉันใส่เสื้อเหลืองตลอดเดือนธันวาคมแต่พอเจอเพื่อนก็เมาเรื่องเจ้านี่แหละ
ใช่
เปิดในไลน์ทุกคนดูได้เลยมีใครแสดงความเทิดทูนหน่อย
อ๋อนั่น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  ผมผมขอเถียง
นะ
ผมเนี่ยอยู่ที่สมุย
ครับ
ถ้าใครรู้ผมพูดกับเจอใครผมบอกขอร้อง
หยุด
หยุดสักทีเถอะคือ
หยุดสักที
หยุดส่งต่อนะหยุดส่ง
คือคือ ผมขี้เกียจอ่านแล้ว
หยุดส่งต่อ
ต่อ
ผม
ปากบอกจงรักภักดีแต่สนุกสนานเมามันมากกับข้อมูลพวกนี้ส่งแล้วส่งอีกส่งแล้วส่ง
อืม ปูยี่ปูยามมากเลยอะข้อมูลใช่
คือ
อีกทำซ้ำก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ
คือพูดจริงๆนะผมชีวิตผมไม่ได้ไม่ได้ต้องการที่จะรู้ในเรื่องที่ ที่เกินกว่าเกินกว่า
ที่จะต้องรู้อะ
เออคือคือผมว่ามันมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่เหมาะสมอะ
อืม
ครับ
แล้วก็ ไม่ดีอะนะคุณปูแต่ว่า
ฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเปลวสีเงินจึงเขียนเลยว่าเรามีคณะรัฐมนตรีไหม
ม
เหมือนีไม่มีนะ
เราอยู่ในช่วงเวลาที่มีอำนาจล้นเหลือใช่ไหม
ใช
เออ่
แต่ได้ใช้อำนาจนั้นมาควบคุมความโกลาหลเลวทรามตรงนี้ไหม
ไม่ค่อยใช้อะ
อืม
เราปล่อยให้มันเละเทะกันมามากเลย
แล้วก็เรื่องสื่อเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
คุณปูคุณปูพูดไปเหอะไอ้หนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
ผมนึกถึงแต่สำนวนไทยได้อย่างเดียวสีซอให้ควายฟัง
มันจะรวยอ่ะมันจะเอารวยกันอ่ะ
มัน มันได้แค่นั้นเองไม่มัน
มันจะเอาเรตติ้งกันอ่ะถ้าเป็นเว็บไซต์ก็อยากได้คลิกได้วิวอ่ะโดยไม่สนใจว่าไอ้วิวที่คุณได้มานั้นมันไปสร้างผลกระทบใหญ่หลวงแค่ไหน
อืม
เออ
ใช่
นะฮะ
ค่ะเอาพัก
เอ้า
ไปต่อไปต่อ
กันก่อน
ต้องพักใช่ไหม
พักกันก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ
อืม
พักกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามช่วงสุดท้ายข่าวฟ้ายามเย็นค่ะ